สวัสดีครับผมเพียวzBD นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
มาเล่นเกม
อะไร
เกมวันอ่ะ
ก็คืออีกครึ่งชั่วโมงเราจะขึ้นเวทีทัวร์แล้ว วันนี้เป็นวันที่เรามาทัวร์ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ กติกามีอยู่ว่า
ไปดูกัน ไปแล้วก็เสียงจะพากเสียงโอเคแล้วจะกระโดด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 กลับมากระโดดกลับมาว้ากลับว่าหนึ่งสองสาม โอเค
เลอะเทอะเดี๋ยววะกระโดดดีกว่า เอามา เริ่มเลยดีกว่า เริ่มที่อ้นดีกว่า
อ้น
ว่าเราไปทางนู้น
แล้วคนเอาไปดูได้ไง
เอาเริ่ม
อีกแล้วนะ
ให้กล้องดูการ์ดนะ
โอ้
สีแดงเลยเหรอ
การ์ดใบนี้ครอบคลุมตาข้าง
นั่นแหละ
แปะตา
แปะตาข้าง
ไปดิแปะตา
มือหัวแดงตั้งแต่เริ่ม
ต่อเนื่องนะ
มีแว่นนะ
มีแว่นอ่ะไม่ดีเลย
มีแว่นนะมีแว่น
การ์ดใบนี้ควรสัมผัสนิ้วก้อยของคุณ
มีแว่นกันหมดเลย
เฮ้ยมึงฟังเพื่อนดิ เคยถ่ายคลิปไหมเนี่ย
เอาไป
เอาใหม่
การ์ดในการ์ดใบนี้ควรสัมผัสนิ้วก้อยของคุณ
การในบีเหรอ
การ์ดใบนี้
ตัวที่จะหนีบมันก็ได้มั้ง
นี่ไงสัมผัสแล้ว
มองไม่ถึงอะผมไม่เล่นละ
เฮ้ยเฮ้ยดิ
ขยับสิ
เอออ่ะเกม
รถตรงนี้นะครับ
มึงไม่นั่งตรงกลาง
เฮ้ยมึงคัดสีแดงสีเขียวปะเนี่ย
ไม่คัดสับแล้ว
แดงสามคนเลย
เออเฮ้ยอยู่หลังมือขวา
หลังมือขวาสัมผัสอยู่หลังมือขวา
อุ้ย
เฮ้ย
ง่ายว่ะ
แว่นมีนะมีแว่นนะ
ไอ้เอาตอนนู้นเจ็บใจแดงอีก
แดงแดง
เขียวเขียวเว้ยแขนทั้งสองข้างไขว้กัน
เหมือนเดิม
ไปกัน
เออไปกันโอเค
อันนี้อ่ะ อยากได้แดงบ้าง ก็มันแยก
ไม่แยกไม่แน่เลย
มึงจับอะไรของมึงเนี่ย
สับละเอียดเลย
การ์ดใบนี้ควรอยู่ระหว่าง2นิ้วใดก็ได้
ผมไม่เชื่อว่าฝั่งนู้นมีสีแดงอย่างเดียว
ลองดูเปิดเอา
การ์ดนี้ต้องสัมผัสหูขวา
แดง
ไม่เป็นไรนี่ไง
เฮ้ยเคยถ่ายคลิปวะเนี่ยถ่ายคลิปใส่แว่นบังหน้าบังตา
ไม่เป็นไร
บอกไปเลย
นี่ไง
ได้
อันนู้นแดงไม่เอาอันนี้แหละ
เฮ้ยแยกเขียวจริงฝั่งนี้เขียวก๊อฟแยกจริงปะเนี่ย
ไม่ได้แยกผมสับเลย
โชว์ฟันบน ของคุณ
โอ้โห
แต่เริ่ม
โอ้โห
ดู อะไรวะ
ไม่มีอะไร จิตวิทยา
อ๋อ
บิสมิลลาห์เขียว
เขียวอะอุ้ย
อย่าสัมผัสสิ่งใดด้วยนิ้วชี้ขวาของคุณ
เส
ฝั่งนู้นแดง แดง
เดี๋ยว
เฮ้ย
วางหูข้างหนึ่งไว้บนไหล่ของคุณ
เอาแดงดีกว่า
เริ่มมาก็ปวดแล้ว
วางหูข้างนึงอย่างนี้เหรอ
ใช่
หูขวาหูขวาหูขวา
หูขวาได้
ข้างหนึ่ง
กลับมาที่อ้น
กูไม่เชื่อหรอกมันมีแดง
ไม่เชื่อ
เอาเลย
ขอเค้ก
แดงแดง การ์ดใบนี้ควรอยู่ไหล่ขวา
การ์ดใบนี้ควรอยู่ไหล่ขวา
ห้ามยัดเสื้อห้ามยัดเสื้อ
ห้ามยัดเสื้อ
ห้ามยัดเสื้อ
ทำไงก็ได้ห้ามตกอ่ะ
แล้วลื่นด้วยเสื้อ
ทางนี้อ้อน
ไม่เดี๋ยวเมื่อยแล้วค่อยเปลี่ยน
โอเค
แดง
แดง
โทบอล
แดง
การ์ดใบนี้ควรแตะคิ้วขวา
ปล่อยมือเลยนะถ้าหล่นคือจบนะ
โอเค
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
โอเค
ยังอยู่
เอาได้หน่อย
เฮ้ยแตะแว่นได้แตะแว่นได้อย่าแตะการ์ด
เอากองนี้เหรอ
โอเค
อ่ะ
กองไหนกองแดง
ปวดคอว่ะบนไหล่ซ้าย
วางการ์ดบนไหล่ซ้าย
เหมือนก๊อฟเลยเหมือนอ้นเลย ไอ้บอลมันไขว้กัน
การ์ดใบนี้ควรอยู่ที่ปลายแขนขวา
มีแต่การ์ดอยู่บน
ปลายแขนปลายแขน
ปลายแขน
อันนั้นข้อมือ
แล้วไม่ใช่แขนไงเวน
มันข้อมือ
แล้วไม่ใช่แขนเหรอ
อยู่นี่
หน้าแขนใช่ไหม
ก็ถูก
ก็เนี่ยแขนน่ะปลายแขนไง
โอเค
มือหลุดเปล่ามือหลุดเปล่า
ก็อย่างนี้ก่อนดิบอล
เออ
เหมือนเดิม
เขาไม่เหน็บไว้คือเหน็บได้ทั้งหมดแต่ห้ามใส่เสื้อใช่ไหมอ่ะ
อ่านไหน
อ่ะดิ เขียวเว้ย
เขียวว่ะ
ศอกขวาสัมผัสลำตัว
ขอเขียวด้วยขอเขียวด้วย เฮ้ย ฝ่ามือซ้ายคว่ำลงโอเค
ง่ายจังวะ
เขียวแน่นอน
โอ้กว่าจะถึงคอจะเก็บเลือด
นิ้วกลาง ควรแตะฝ่ามือ
กลาง
เฮ้ยอย่ามาโดนไพ่ผมดิ
วิแดงว่ะ การ์ดใบนี้ควรอยู่ที่ปลายแขนซ้าย
โอ้ยบาย
โอ้เสียงอะไรสั่น
ของกู
แต่หูของคุณด้วยนิ้วเดียว
เป็นกูจะเอาข้างที่มึงเอียงหัวลงอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ไงภูมิ
ฮัลโหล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 
ฮัลโหลอย่างง่ายกว่าวะ
วนหนึ่งวนสอง
คุยกับใครอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่ภูมิถ้ามึงนั่งอย่างเงี้ยถ้ามึงนั่งอย่างเงี้ย
นี่แล้วมันก็
นิ้วเดียวเปล่านิ้วเดียวเปล่า
หนักกว่าเดิมอีก
โอ้โหนั่นติดใจเหมือนติดใจ
ต่อ
ปวดฟันกันดีนะ
ไอ้แบงค์อ่ะ
แล้วไปแล้วไง
ใครแพ้ทำอะไรเนี่ยใครแพ้ทำอะไรเนี่ย
สัมผัส
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สิ่งใดด้วยนิ้วก้อยของคุณ
โอเค
นิ้วก้อยขวาด้วยนะ นิ้วก้อยขวา
ไปนั่งก๊อฟ
ห้ามโดนนะ
ก็เอากองนี้ดิ กองนี้
ไก่ สีเขียววะ
ไอ้กูดังใครจะหลุด
แตะค้างแตะค้างด้วยนิ้วเดียวสบาย
วางไพ่โดนน้ำเลย
แต่ค้างเกมจะหยิบแล้วนะ เกมจะหยิบแล้วนะ
ไหน
นิ้วไหนก็
ไม่ได้นี่หว่า
ก็ยกสิก็ยกไพ่นะ
ไม่เอาข้างมือมาดิ
เหยียดจมูกแต่จมูกของคุณด้วยนิ้วเดียว
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้ยคุยด้วยกันปะอันนี้คือคุยด้วยกันเหรอคุยด้วยกัน
คุยกันอยู่คุยกันอยู่
เอ้ยสีมาแล้ว
สี
แดงมาแล้ว
การ์ดใบนี้ควรอยู่ใต้แขนของคุณ
ทั้งบนแขนทั้งใต้แขน ไอ้ดีไว้ดีไว้
ไหม
งั้นยิ้มจะสลับ
เอ้ยอย่าหลุดอย่าเอาออกขึ้นนะเว้ย มาอะไรขออะไรเนี่ยโอเค
เสใบเดียว
ใบเดียวไง
ดิไปสองใบแล้วไหม
นี่ไม่เวิร์กมีอยู่แล้ว
เร็วเว้ย
งอมือขวาของคุณ อ่ะ ศอกยังติดอยู่นะ
โอเค อันนี้ เดี๋ยวนี้วางเข้า เฉียบแดงละ การ์ดใบนี้ควรอยู่เหนือศีรษะ
อุ้ยของใหม่ว่ะ
ระวังระวังนะ
ตกก็โดนนะ
นี่ไง
ทำไมใบนี้แม่พี่เพียววะ
ทำไมวะ
มันอยู่จนลืมอ่ะ
แบงค์
นี่ไงเข้ามือแล้วเนี่ยโอเค
เขียวนิ้วหัวแม่มือขวาชี้ยง
คือยี่ยงไงวะ
พูดอย่างนี้ชี้ยง
พี่เบนได้ฟันไปแล้วเหรอ
ได้มาแล้วตอนบน
วางมือข้างหนึ่ง ไว้บนเข่า
อันหนึ่งไว้บนเข่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ชี้มึงนะจับไม่ได้นะ
ฮัลโหล
มือขวาสูงกว่ามือซ้าย
แล้วมือซ้ายสูงซะด้วย ได้แต่ละอย่าง
โอ้โหจะเครียด ไอ้ก๊อฟพูดเยอะๆ
มือทั้งสองสัมผัสกัน
เอาละ เอาละ
หยิบซ้ายไม่ได้หรออันเนี้ย
มือทั้งสอง
สัมผัสกัน
มือด้วยเหรอต้องมือด้วยเหรอ
มือใช่มือ
มือ
แขนแขน
นี่ไง
นิ้วก้อยนะระวังนิ้วก้อยโดนนะ
โอเคโอเค เร็วเร็ว เร็วไอ้บอล
นิ้วนางข้างหนึ่งควรสัมผัสฝ่ามือ
เอาไม่ทำอย่างเงี้ย
ฝ่ามือไม่ใช่หลังมือ
นิ้วนางสัมผัสฝ่ามือ พี่เกียรตินี่แม่งทรมานว่ะ
ไอ้เหี้ยหลังมือซ้าย ยึดแม่
ไอ้บอล ไอ้บอลหยิบยังไง
ระวังหล่นนะ
ปวดแขนยกข้อศอกซ้ายสูงกว่าไหล่
ไอ้ตกเปล่า
ไม่ตกไม่ตก
ในโซน่าด้วย
เฮ้ยฝั่งไหนดีวะ
เป็นงอย
ไอ้นี่เลย ไอ้เขียวเว้ย นิ้วชี้ทางด้านซ้ายชี้ขึ้น นิ้วชี้ทางด้านซ้ายชี้ขึ้น ปวดหัวเว้ยเมื่อยว่ะ
การ์ดใบนี้ควรแตะศอกขวา นี่ไง
ศอกขวาศอกขวา
เหยียบจะยิงยังไงวะเนี่ย ตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวไป
นั่นคือมือทำอะไร
ไอ้เริ่มอยู่เว้ย
ฝ่ามือซ้ายสูงกว่าข้อศอกขวา
พูดชัดๆหน่อย
ฝ่ามือซ้ายสูงกว่าข้อมือขวาบอกขวา
ฝ่ามือซ้ายสูงกว่า
สูงกว่า
ข้อศอกขวาเอาสูงกว่าอยู่แล้วอย่างนี้ได้
เขาให้โชว์ฟันบนเขาไม่ได้บอกว่าห้ามฟันล่างห้ามโชว์เนี่ยก็พูดปกติได้
ใช่
แต่มันไม่ตลอดเวลา
ดู
แดงว่ะการ์ดใบนี้ควรแตะคอ
ไอ้การมันทรมานไม่ต่ำกว่าสูงกว่า
เฮ้ย
ต่ำกว่าต่ำกว่า
ต่ำกว่า
ไม่ต่ำ
ไอ้ต่ำกว่าแล้วเนี่ย
แตะคอของคุณด้วยนิ้วเดียว
ได้อยู่
เหลือ
เก็บกล้องเก็บกล้องเก็บกล้อง
โอ้
เออ
ยอม
เออได้
อะไรอ่ะ
การ์ดใบนี้ควรแตะศอกซ้าย
ไปนี้แต่ไปนี้แต่ศอกซ้าย
วางไว้ต้นขาวางไว้ต้นขาแล้ว
วางไว้ขาแล้วสองศอกเอ
กดไว้
นั่นแหละตาต่อไปไม่น่ารอดแล้ว ไอ้ก๊อฟไปไหน
นิ้วก้อยของมือซ้ายชี้ลง
ฉลาด
ปวดหัวปะ
ผ่าน
เมื่อยแขนแล้วเนี่ย
ผ่านไม่ได้
โอ้ยสีเขียว
ฝ่ามือขวา
สูงกว่าข้อศอกข้อศอกด้านไหน
ข้อศอกไหนก็ได้
สูงกว่าอยู่แล้ว
โทษครับ
เร็วเร็วเลย โอ้ยบอลหยิบเลยวะ
โอ้โห
กล้องเห็นปะ
ถอดรองเท้าด้วย
อีกนิดนึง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 นิดนึ อ่านซื้อกับหัวด้วย อ่านให้อ่านให้อ่านให้ แต่รักแร้ด้วยนิ้วหนึ่ง
แต่รักแร้ด้วยนิ้วหนึ่ง
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลแล้ว
เอานิ้วเท้า
นิ้วเท้าไง
เอานิ้วเท้าแตะ
นิ้วเท้าได้
โอ้แต่ได้ก็เก่งเกิน
แต่รักแร้ด้วยนิ้วหนึ่ง แล้วมันเอาทีนี้วะ
เฮ้ยถึง
ถึง
ได้ได้
เฮ้ย
ได้
เอาไป
เอาเสีย
ไอ้กูจะไปเหยียบยังไง
เสีย
บอล
เฮ้ยอย่าเพิ่งหยิบดิอย่าเพิ่งหยิบดิ
อย่างนี้ไม่เอา
อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบดิอย่าเพิ่งหยิบดิอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ
ไอ้บอล
อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ
เปลี่ยน
เหมือนกันเลย บอล บอลทำอะไรอ่ะ
มันลำบากไงวะ
เดินกันเลยอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ
ยอมยัง กูดักตัวปวด
รักแร้สูงสูง
ไม่ใช่ว่ารักแร้ไหนก็ได้นี่
รักแร้คนอื่นได้
คนอื่นได้หรือเปล่า
รักแร้คนอื่นรักแร้คนอื่น
โอ้ยกูจะหนีทำไม โอเค
เฮ้ยนิ้วล็อก
โอ้สีแดง เฮ้ยแล้วกูจะหยิบให้ไงอ่ะ การ์ดใบนี้ต้องสัมผัสสองมือ
บ
อล บอล
ผมหยิบแล้วนะ
เฮ้ย
ใช้นิ้วเดียวแตะปาก
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าไอ้บอลมันมาแหย่กูแล้วถ้ากูแบบสลัดหนีอ่ะบอลก็โดนเนี่ย
ไม่ได้พี่ทำตกไง
ปวดคอเนี่ยเอ๊ะเป็นไรอ่ะเซ็กซี่เหรอ
เป็นไรอ่ะเซ็กซี่อ่ะ
ดูตังก่อน
คอจะเคล็ด
บัตรใบนี้ ควรอยู่ที่นิ้วกลาง มาครับ
ดี
รีบตายกันสิ
เป็นคอพ่อไง
มึงชิงเงินปะเนี่ย
เฮ้ยโดนแป๊ะเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
เสียรางวัลได้อะไรเนี่ย
โอ้ข้อมือซ้าย
รางวัลอะไร
ได้ตบมือให้
มียาแก้ปวดบ้าง
ไม่ว่ะเป็นเรื่องละ
อ๋อข้อมือ
คลิปนี้สปอนเซอร์ยานวดเข้าได้นะฮะ
ตามมาเปล่า
ตามเปล่า
ไม่ตาม
มึงจะกล้องอีกกล้อง
ไอ้นี่ไม่เห็น
ปิดตาข้างหนึ่ง
เฮ้ยตับเหรอ
บอล
ปิดตาข้างหนึ่ง
หลับตา
โอ้โห
เฮ้ยจบจบเถอะอ้นยอม อ้นเป็น
อย่ายอมอ้นอย่ายอม
อ้นเป็นง่อย
สีแดง
สี
เฮ้ยเปิดตาเปิดตา
เฮ้ยเปิดตาเปิดตาเปิดตา
จบมีคนแพ้มีคนแพ้
จบแล้ว
จบ reset
อ้าวเสียออกก่อน
กันแพ้แล้วอ่ะ
เนี่ยเปิดตาก่อนผมจ้องอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้จ้องอยู่
อ่ะ
เอาลงโทษดิ
เอาจบแล้วไงก็
ลงโทษดิ
เจอกันไปละ
ลงโทษก่อน
ลงโทษอะไรไม่มีก็พี่ไม่ได้บอก
ลงโทษเหมือนเดิม
ยืนมานี่มานี่นอนบนโต๊ะนอนบนโต๊ะนอนบนโต๊ะ
นอนบนโต๊ะ
มีที่ไหนก็พี่ไม่ได้พูดอ่ะ
มันเป็นกติกาอยู่พูดในกติกาไปแล้วกติกาเขาก็พูดไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ความนอนคว่ำดีกว่าคว่ำเฮ้ยระวังนะระวังนะระวังนะตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยดึงขนขาคนละเส้น ดึงขนขาคนละเส้น
ไม่
เอาพร้อมกันทีเดียว
หอมแก้มตูดไอ้ภูมิคนละหนึ่งที
นี่คือบทลงโทษ
ใช่บทลงโทษ
ของเรา
อ่ะ
มา
ทีเดียวจบๆเลยภูมิ
มาตรงไหนก็ได้คนละที
โอ้ ยา
เอาพร้อมกันนะ
เดียว
หนึ่ง
1 2 3
โอ้ยมีให้จำ
ไม่ใช่เบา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 
อ่ะจิ้มยังไงจิ้มยังไง
บ้าง ไอ้บอลไอ้บอลเลยไอ้บอลเลย
เนี่ยบอกได้อย่าลืมตาวันหลังอ่ะ
มันแสบอ่ะหลังเรื่องอย่างเงี้ย
จ้องอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมถ้าอยากดูอีกก็คอมเมนต์มาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมอย่าลืมติดตามช่องทางของทุกคนด้วยนะครับผมนี่คือ
หน้าข้อครับ
แล้วก็
นอกรั้วครับ
นี่
ไม่มี
นอกกล้อง
นอกกล้องครับ
กล้องอ่ะ
โอ้หวานเจี๊ยบ
ภูมิให้จำแล้วกันเปลี่ยนแล้ว อันนี้ครับ
แบงค์นนทลิปครับ
เป็นกูกูไม่
ตามอะไรเกินครับ
เป็นกูกูไม่ตามเฮ้ย เขาจะไปเจอยังไงวะ
แล้วนี่
ไอ้บอล
บอลโอเค
มิสเตอร์บอลครับแล้วถ้าเขามาตามนอกรั้ว
bye bye สวัสดีครับผม